มีปะ
ลง
มีสองตัวลงข้างในโกดังสาม ข้างในสาม
ลมกูหลุด
ข้างในสามข้างในสาม โกโกดังสอง
เออโกดังสามหนึ่ง
โกดังสองตัวหนึ่งนะแล้วก็ขวา ตรงหน้าเคตัวนึง
วงวงวงไปเขานะ มันมีคนลงบ้านบ้านที่กูชอบลงปะ
เออ
ถอยเลยไหมมีมีมี
<coughs> นี่เหรอโอเค
ถอยได้ปะล่ะถ้าถอยได้พวกมึงถอยได้นะ
เออขึ้นเขาเลยไหมกูว่า
ต้องรีบไปนะเพราะว่าเดี๋ยว คิว ซี มันมาเมื่อ คิว ซี มันมา เฮ้ย ใครยิงเก่งอ่ะ
ผมมา จะเข้าหลังไอ้พวกนี้
ข้างหลังมาอีกนะ
ไม้เขียวยิงใครยิงกันนะไม้เขียวยิงกันนะ
มาเขียวยิงใคร เออ
ยิงเฟดเฟดยิง
เวทแคร์กับ
แฟดแจมได้ปะวะ
กัน จำได้
เจอกับก๊อต
ริมน้ำริมน้ำเจ็บมากริมน้ำเจ็บมาก
มันอยู่ริมน้ำมันอยู่มันโดดลงน้ำไปละ
Enemies ahead!
โอ้ตอนนั้นเขาเจ็บอะไอโทนี่เจ็บสัตว์
มันโดดลงน้ำไปปะ
เฮ้ย
โดนระเบิดชั้นสอง
พีไว้หนุ่มหนุ่มเดินหนุ่มเดินมาดูนะ
วินอเลน รอดักได้นะเว้ย
เฮ้ยเราเราเดินลงมาดูได้นะเว้ย มันเทรดกันล้มรัวๆเลย
เนี่ยผมเดิน
อืม
เว้ย
เนี่ยผมเดินดูดูอยู่
แต่ระวังนะ
ผมลงมาดูแล้ว บ้านขวาบ้านขวา
เดินเข้าหลังแม่งเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นได้นะ
ตายตายตายไอ้ตาย
เหลือเหลือเหลือเฟสเหลือเฟส
เฟดเฟดเฟดอยู่บ้านขวาชุบกันอยู่
หนุ่มถอยนะ แม่งมันดึงกันได้อะ
ไปได้ได้
ถอยแล้ว
มันต้องเดิน
เออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเดินลายหนุ่มเว้ยโอเคเชื่อหนุ่มดิ
ตอนเนียนเลยเว้ยมึงอ่ะเป็นตัวเนียนรอตบเลย
เออ
อย่าให้มันรู้ว่ามึงอยู่
ดูหลังให้กูด้วยนะเพื่อน
เดี๋ยวมันต้องเดินลายหนุ่มเดี๋ยวรอยิง
เออกูดูให้ เชื่อแต่กูกลัวทางนี้มันเดินขึ้นมาตบอ่ะดิ กูต้องดูทางไม้เขียวเก่งดูทางไม้เขียวให้ได้ปะถ้ามันเดิน
ทางไหน ทางไหนทางไหน กูดูอยู่ใช่กูดูหลังไอ้พวกมึงตั้งนานแล้ว
โอเคโอเค
มันมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งไปทางริมน้ำตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นริมน้ำมา
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมันต้องเดินทางหนุ่มเว้ย
ทางนี้เหรอ
Enemies ahead!
คือตอนเนี้ยอีรูไม่น่ามาแล้วเว้ยอีรูมันอ้อมซ้ายไปเคอรี่แล้วเว้ยตอนเนี้ย
เคเคถ้ามันวิ่งมาทางไหนยิงได้ปะมาร์คส้มอ่ะ
ได้ครับได้
โอเคครับ
เวลาเขาซ้อมเขาเปลี่ยน
มันรู้นะว่าเราอยู่อ่ะเพราะว่าเราไปปิดไอ้ไอ้อ่ะก๊อตไปปิดอ่ะ
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว เขารู้ตั้งแต่ไม่ต้องปิดก็รู้อยู่แล้วว่าเราเออแต่เขาคิดว่าเราไม่ move แล้ว move ไปแล้วแน่นอน
อืมเขาเขาต้องคิดว่าเรา move อยู่แล้วแต่เมื่อกี้ก๊อตไปปิดไอ้อ่ะก็เลย
ใช่ เพราะปกติเรา move ไปอ่ะ
มันวิ่งออกซ้ายมานะริมน้ำนะยังโดดอยู่ อยู่แถวบ้านแหละเฮ้ยมันต้องดันมานะ มันออกซ้ายนะตัวหนึ่งนะ
คือเขาเขาเขาจะไปทางวัดใช่ปะตอนเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้เคยยิงได้อะ
โอเคโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก็ได้
กูวิ่งเข้าไปหลังได้ยัง
ที่เหลือแม่งใบไม้บัง วิ่งกลับมาก็ได้
ซ้ายซ้ายหมดเลยริมน้ำหมดเลยสองตัวแล้วเห็นอะ
ถ้าก๊อฟวิ่งเข้าหลังมันจะเอาเอาปะล่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาลายนี้เว้ยมารอยิง mark ส้ม
อืม เคลียร์ก็ได้นะจะได้เล่น
มานี่
เว้ยก๊อต
ง่าย
มานี่มานี่เราเราเรามาเล่น mark เหลืองได้นะ
เออรอยิงอยู่
โอเคงั้นกูถอย
ทางนั้นเรา เราไปเล่น mark เหลืองเราไปดักตรงสะพานได้เดี๋ยวเขาต้องวิ่งเข้าอยู่แล้วอ่ะ
ตีมาร์กเหลืองเหรอ
ไม่กูว่าไปแล้วไม่มี ให้กูเดาอ่ะ อาร์ คิว น่าจะกักที่แล้วไหลลงกลับไปหน้าแล้วแหละ
งั้นเดินเดินเข้าเลยวะ
มาเดมาเดมาเด
เอ้ยเดี๋ยวค่อยไปตาม
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ยิงเฟสไงถ้าเราตามวงอ่ะ
ตามวงนะ
อืมเออ
เฟสแคนเหมือนจะว่ายน้ำข้ามไปฝั่งนู้นนะเว้ยทุกคน
ใช่พี่
ฝั่งไหน
มันจะว่ายน้ำไปฝั่ง
ฝั่งตรงข้ามเลยอะ
ฝั่งขวา
กลับ
มือกูสั่นอะคอหนาว
กลับเหรอ ก็คือฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่ง
นี่นี่นี่ฝั่ง
ใช่ใช่ใช่
mark เหลืองใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนเขาจะ
ใช่ใช่
เออก็ใช่ไงก็ผมให้มาเล่น
ว่ายน้ำไป
mark นี้ก็จะได้มาดักเขาตรงยิงตรงนี้ไงเขาจะต้องเดินเข้ามาถูกปะล่ะถ้าเขาไม่อ้อมขึ้นเขาอะ
โอเค
แต่บ้านเนี้ยผมว่าน่าจะโป่งอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไหลตามมาก็ได้นะที่เหลือไหลมาเรื่อยๆก็ได้แต่ระวังนะถ้าไหลช้า
ลิงน็อกสองนะ
ผมเล่นบ้านเดี่ยวตรงนี้ได้ปะ
ตรงไหนได้ได้เล่นเลยมียากันเยอะปะ
มีน้ำป่องเดียว
มี
น้ำมีสาม
งั้นกินน้ำกินยาให้พร้อมเลยรอวงกินเดินในวงเลยดีกว่ากูว่าสี่คนเนี่ย
น้ำมีสอง
โอเคกินน้ำกินกินน้ำให้เต็มเลย
มีเม็ดอันเดียว
ไอ้ก๊อตมึงเต็มปะไม่เต็มมาแบ่งน้ำให้กู
มีเม็ดอันเดียว โอเค กูเดี๋ยวกูกินเดี๋ยวกูไปเอาน้ำที่มึง
กูมีกูมีฟ้าสองอ่าแบ่งให้ป่องหนึ่ง
โอเค
แต่ลองดิลองดิกูอยากลองเหมือนกันวะ มันจะเป็นไงวะยังไม่เคยเล่นเลย <laughs> เดี๋ยวมึงเจอ surprise motherfucker แน่ซ้ายเห็นปะซ้ายไม่ไม่ซ้ายมีคนวิ่งระวังระวังซ้าย
พยายามออกขวาก็ได้นะเว้ยกูว่า
ซ้ายไกลหรือซ้ายบนเขา
ซ้ายตรงนี้ ซ้ายนี้มันจะเดินขึ้นเขา
โอเค
เราเรารอไหลเรารอไหลตาม ไอ้เหี้ยอีรูแน่เลยวะ ไหลขวาขึ้นไปก่อนคนนึงได้ปะขวาเนี้ย
หนุ่มไหลให้หนุ่มไหลให้เคเคเค
ก็เด้งก็เด้ง
โอเคโอเค
ดูให้หน่อย
ก็เด้งก็เด้ง
หรือก๊อตจะไหล
เอ้ยซ้ายซ้ายเดินแล้วรอยิงฟรีรอยิงฟรีซ้ายเดินแล้วเห็นปะข้างบน
โดยอยู่
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังยังยังเฮ้ย ยิงได้ยิงเลย
เหลืออีกตัวนึงนะ
อยู่อีกตัว แต่อีกตัวข้างบน
ใช่เหลืออีกตัว
เดินเปิดสโคปเลยนะ ขวามาขวามีก๊อต
ไม่ โอ้โหขวาบ้านมี
ต้องเดินซ้ายว่ะตบ
ออกวงกำลังมา
เออต้อง
ซ้ายตบซ้าย
ซ้ายเดินซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
ซ้ายโดนซ้ายมันซ้ายน็อกสองซ้าย
ขวามีเดินไปเลย
ใช่ใช่ไล่หมดหมด
เหลือตัวเดียว
ขวามี
หมดซ้ายหมดวะน่ะ
เหลือตัวเดียวเหมือนโดนซ้ำปะ
หมดนะเหมือนโดนปิดเลยนะเมื่อกี้ไม่ชัวร์นะ
ใช่เหมือนโดนปิดเลยโตเกียวอ่ะ
ตรงนี้มีนะบ้านฟ้า
เฮ้ยขวา เราขวาต้องไหลเข้าวงนะเว้ยเคมองเคเคช่วยหนุ่มมองขวาหน่อยเดี๋ยวช่วยก๊อตได้ปะ
ใช่ใช่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
มันอยู่บ้าน
ก๊อตก๊อตคานมา
ก็พยายามอยู่
โอเคครับ
ทุบก่อนได้นะวงมัน
อาคิวอาคิวอยู่ข้างหน้าว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มันอยู่ในบ้านเลย
อาคิวอยู่ข้างหน้าเลยว่ะ
เบาๆเบาๆ เอ้ยมีคนหมอบอยู่นี่หมอบอยู่นี่ เอ้ยมันหมอบระเบิดไปดิเออหลีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว หมอบอยู่
หมดหมดหมด
สวย
โอ้โทษว่ะ
อย่างนี้แหละเอ้ยระวังบ้านมี
บ้านมีบ้านมี
ระวังขวาระวังขวา
ฟังฟังผมนะ อ่าหนุ่มหนุ่มเก็บยาให้เยอะๆเลยหนุ่ม
โอเคโอเค
เจไปดูขวาให้หน่อยดิขวามีตัวหนึ่ง
หนุ่มทิ้งกระสุนทิ้งอะไรให้หมดแล้วปล่อยให้เคเล่นหนุ่มต้องปั๊มยาปั๊ม bandage ปั๊มอะไรไล่ให้ชีวิตรอดนานที่สุดอะเชื่อผม
เฮ้ย
มาร์คฟ้ากูตัวหนึ่งอ่ะ
บนหัวมาเสียงรุดมาเค
ใช่ใช่มาร์คฟ้าผมตัวหนึ่ง
ไม่เคไอ้นี่ก่อนมึงต้องเล่นเคมอย่าเพิ่งห่วงของเพื่อน
ได้
ปล่อยไอ้หนุ่มเก็บของแล้วมึงอะต้องเล่น smoke เลย
เฮ้ยอยู่ใกล้กันดิเดี๋ยวโดนระเบิด
smoke เออ ห่วงแต่ของกันไอ้เนี่ย
หลังก็มีว่ะ
เคเคมียาปะ drop drop มา
เออก็เอาข้างหน้าไง รู้ว่าหนุ่มจะปั๊มยามึง drop ไปเลยเออ
เคมีสี่ดอกครับ
โอเค
เหลืออันเดียวแล้วก็มึงก็ไปวัดกับตัวข้างหน้าเลยรอตามวง
วัดอะไรเพื่อน
ไม่ออกทางนี้ออกทางนู้นดิเพื่อน
ไปวัดแม่งเลยตัวเดียวที่มันยิงกูอะ
เออวัดกับตัวนี้เออ
ขวานะอีกตัวนึง
เออเล่นไปปล่อยเคอ่ะหนุ่มหนุ่มมียากี่อันอะ
หนุ่มมียาเก้าอัน หนุ่มพัน bandage ได้อยู่ตอนนี้
เคแล้ว bandage อะ
bandage สิบสาม เฮ้ยดูเดี๋ยวดูวงให้หน่อยดิถ้าวงจะประกบบอก
โอเคโอเค
โอ้โหไม่ตายวะ
โอ้โหกูโคตรลาวเลย
ไม่เป็นไรไม่
ยิงติด
กูแทนที่จะ
เป็นไรเพื่อน
หินหมดเลย
ยิงมันตอนชุบ
อืม
ทางเคน่าจะเข้าได้อยู่นะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ขวามีดูดิ
รอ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 ค่อยไหลใช่ อาร์ คิว มันอยู่ซ้ายไหลยาก
เหลือสองตัวเนี่ย ดูดิ
กูกูเดินมาไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วว่าตรงเนี้ยแม่งน่าไหลเข้ามากูน่าชวนเพื่อนมาคนหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ยแม่งหมอบสองตัวเลยท่าน อืมเดินไปเรื่อยๆหนุ่มเดี๋ยวมันน่าจะรอ timing ไหลอ่ะเดี๋ยวหนุ่มน่าจะเข้าวงตรงนี้ได้
คิว ซี หมดนะ
หนุ่มมีเหลือยากี่อันละ
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
โอเคสวย
หินหน้าได้อยู่
ใช่ใช่
อาร์ คิว อยู่ที่เดิม
อาร์คิวอยู่อาร์คิวอยู่สองตัวนะ
ยิงยิงกับตรงนี้นะ อาร์ คิว อ่ะน่าจะยิงกับตรงนี้ที่มาร์คมาร์ค
เห็นแล้วตัวนึง
ยาหมดปิดได้นะไอคิว
อืม
แนวน็อกหนึ่งไอคิวน็อกหนึ่ง
ปั๊มยาอีกอันก่อนหนุ่มปะเนี่ยหนุ่ม
เหลือสองวะ
ตามไล่
ปั๊มปั๊มยาอีกอันใช่ปะแล้วหนุ่มยิงเลยยิงยิงแล้วก็ปั๊มอีกอันไม่ต้องซ้ำ
ตามมาซ้ำ
ได้ได้ได้
อย่าเออแค่นั้นแหละเออแล้วก็ปั๊ม
ขวา
อ้าวปั๊มอยู่ปะนะ
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
เอ้า ปั๊มอยู่มันบั๊กเลยเนาะ
แก้มันบั๊กเป็นโหมด
ไม่ออก
ไม่ต้องรีบปั๊มปั๊มปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊มอีก
เอ พีพี
ดีตายวง
เหลือกี่อันละเหลือกี่อันละ
เหลืออยู่สองอันอันนี้กับอีกสองอัน
งั้นแสดงว่ามันหมดปะงั้นเดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดิน
หมดหมดหมดเดินเดินไป
ยังไม่
เดี๋ยวเดินไปซ้ำเลย
เก็บดีทีวีตายวงดีทีวีตายวงมึงอ่านมึงฟังดีกว่าคิวฟีอยู่ตายหมดแล้ว
เออเออรู้เรื่องเพื่อน เฮียหนุ่มแม่งบักโคตรปั่นเลยปั๊มยา
เออไอ้เหี้ยปืนปืนปืนถืออยู่ในมือ
เออ
เที่ยอะไรวะนี่
ศพเคเหลือยาหนึ่งอ่ะ
ไม่เหลือกูกูดรอปหมดเลยทิ้งหมด
เดี๋ยว
เป็นยังไงข้างหน้า
เลยนะเลย
ยิงเลย อะไรวะ
วัดวัดวัด
วันหนึ่งหนึ่ง
สวย
หมดละ